เมื่อวานนี้ร้อนแรงในสื่อออนไลน์อยู่เหมือนกัน การประกวดมิสทีนแคนโบเดีย นั่นก็คือมิสทีนเขมรประจำปีนี้เขาเรียกว่ามิสทีนแคนโบเดีย สองพันยี่สิบห้า ได้ถูกแชร์ไปทั้งโซเชียลกันทีเดียว เมื่อผู้เข้าประกวดคนหนึ่ง ชื่อชอรีรอเฮส ขึ้นกล่าวสุนทรพจน์บนเวที
ជា កីឡាករ
เธอพูดเป็นภาษาภาษาอังกฤษว่า
នាងខ្ញុំ មាន ល្អ មក
Thailand starts the war ค่ะ
សូមលំអរ កាយ
ซึ่งแปลว่า
សម្ដេច
ประเทศไทยเป็นผู้เริ่มสงคราม
ឯកឧត្តម លោកជំទាវ
เธอบอกว่ากัมพูชาอยู่อย่างสันติมาโดยตลอดแต่
លោកអ្នក ឧកញ៉ា អ្នកឧកញ៉ា
แต่
ตอนนี้
ความหวาดกลัวกลับเพิ่มมากขึ้น
ស្រីអ្នក នាងកញ្ញា ជាទី គោរព អរគុណ
เพราะประเทศไทยก่อสงครามที่เราไม่เคยร้องขอ เราไม่ต้องการต่อสู้ เราเพียงต้องการสันติภาพ เราไม่ใช่ศัตรู เราเป็นเพื่อนบ้านเป็นมนุษย์ที่สมควรจะได้รับความปลอดภัย
នារាត្រី នេះ នាងខ្ញុំសូម លើកយក ប្រធានបទ
และอนาคตที่ปราศจากความเกลียดชังหรือสงคราม
ម្ភៃបួន កក្កដា ខ្មែរ រងការ បាញ់ប្រហារ ពីថៃ
ขอบคุณค่ะ
นอกจากนี้ช่วงหนึ่งเธอยังพูดขอบคุณนายกลูกชายฮุนเซนด้วย
ดิฉันขอขอบคุณสมเด็จมหาบวรธิบดีฮุนมาเนต ท่านยืนยันที่จะนำสันติภาพคืนสู่กัมพูชา
បានបើក សង្គ្រាម បាញ់ប្រហារមកលើប្រទេស កម្ពុជា
ท่านมีความห่วงใยชาวกัมพูชาทุกคน
ដែល ធ្វើឲ្យ វីរៈកងទ័ព កម្ពុជា ជាច្រើន
จากนั้นเธอก็เดินร้องไห้ออกไป
បាន បូជា សាច់ស្រស់ ឈាម ស្រស់និងពលីជីវិតនៅក្នុង សង្គ្រាមការពារ ទឹកដី
อก่อนหน้า ในภาษาเขมรเธอยังทวงคืนเชลยศึกกัมพูชาสิบแปด
និង សង្គ្រាម ដែល ថៃបាន បង្កនោះ
นายบนเวทีเช่นเดียวกันเอาไปฟังดูบางช่วงบางตอน
ធ្វើឲ្យខូចខាត និង បញ្ចង្រៃ ប្រជាពលរដ្ឋ កម្ពុជាជាច្រើន Cambodia has always lived in peace, but now fear grow because Thailand start the war we never asked for. We don't want fight, we just want peace. We are not enemy, we are neighbor, a human who deserve a safety and a future without hate or war. Thank you.
ในเวลาต่อมา เธอคือผู้ชนะเลิศการประกวดมิสทีนแคนโบเดียอีกต่างหาก หลังสุนทรพจน์ได้รับเสียงปรบมืออย่างที่ว่า และมีการประกาศในเวลาต่อมา เธอเป็นเจ้าของสายสะพาย
มิสทีนแคนโบเดีย สองพันยี่สิบห้า ค่ะ
អបអរសាទរបវរកញ្ញាម្ភៃប្រាំបីជូរីឡាហូ
เชื่อว่าการกล่าวบนเวทีทั้งน้ำตาของเธอคงมีผลน่ะ
Congratulations, the new Miss Teen Cambodia twenty and twenty-five.
หกนาฬิกาสี่สิบสองนาทีเรื่องเล่าเช้านี้เดี๋ยวกลับมาครับ
Jury five. Once again.
ឲ្យបាន Cambodia has always lived in peace, but now fear grow because Thailand start the war we never asked for. We don't want fight, we just want peace. We are not enemy, we are neighbor, a human who deserve a safety and a future without hate or war. Thank you.